สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเรียนมาเล่นกันนะครับ กับการตัดต่อแบบง่ายๆด้วยมือถือครับ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Youcut ครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บน Android เท่านั้นนะครับนั้นก่อนที่จะมาเรียนมารู้กัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกคนต้องดาวน์โหลดแอปนี้กันก่อนนะครับ หลังจากที่เรื่องของการเพิ่มข้อความแล้วนะครับ เราจะเพิ่มลูกเล่นความน่ารักของคลิปนั้นได้อย่างไรบ้างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตข้อความคำสั่งข้างบนนะครับ ก็จะมีคำสั่งที่อยู่ติดกับคำว่าข้อความอยู่ คือคำว่า Sticker นะครับ เรากดเข้าไปว่า Sticker ปุ๊บ Sticker ตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเล่น Facebook มันก็จะมีเป็น Sticker แบบนี้นะครับขึ้นมาเหมือนกัน ซึ่งเป็น Sticker ที่คล้ายๆกับที่อยู่ในของ Facebook เลยครับ แต่เราจะเลือกอย่างไรมากกว่า สมมุติว่าอย่างอันนี้ก็คือเรื่องราวที่แบบขนมปังเล่นน้ำอยู่ที่บ้าน ผมก็สมมติเป็นเรื่องของทะเลแล้วกันนะครับ เวลาคุณผู้ชมจะ search หา ผมแนะนำว่าให้ search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเวลา search ภาษาไทยเนี่ยมันจะขึ้นมานิดเดียวครับ ไม่ได้เยอะมาก สมมุติว่านะครับ เวลาหานะครับก็ไปที่คำว่าตัวแว่นตานะครับ แว่นขยาย มันก็จะมีคำสั่งคำว่า GIF Sticker และก็ Text นะครับ เวลาใช้งานผมแนะนำว่าให้เลือกใช้งานที่โหมดคำสั่งคำว่า Sticker นะครับ แล้วผม search สมมุติว่าผม search คำว่าทะเลนะครับ เป็นคำภาษาอังกฤษเนาะก็คือคำว่า sea นะครับ แล้วกดค้นหาครับ ก็จะเป็น Sticker ในการเอาไปใช้งานกับงานวิดีโอได้เลย แบบพื้นมันจะเจาะโปร่งมาให้แล้วนะครับ งั้นเราก็สามารถเลือกใช้งานได้ อย่างสมมุติว่าผมชอบอ่ะชอบปลาดาวนะครับ ผมชอบปลาดาวปุ๊บ กดคลิกที่ปลาดาวนะครับ Sticker ปลาดาวก็จะขึ้นมาโชว์อยู่ตรงตรงคลิปวิดีโอนะครับว่าเราจะปลาดาวตัวนี้ไปใส่ตรงไหนของคลิปวิดีโอ สามารถขยายได้ หดลงได้ หมุนได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมจะชอบใช้ก่อน สมมุติว่าผมบอกเอาปลาดาวไว้ตรงนี้นะครับ กดถูกนะครับ กดถูกข้างๆตัวนี้นะครับ Sticker ปลาดาวมันก็จะไปอยู่ในคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว แล้วเหมือนกันครับว่า Sticker ตัวนี้จะให้มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า เหมือนกับตัวเทคเลยนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีว่าจะเป็น zoom in zoom out สไลด์มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการเข้า การออก หรือการหน่วงนะฮะ เหมือนกันเลย งั้นเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวทั้ง Text และ Sticker จะเหมือนกัน เพียงแค่ผมพยายามแนะนำว่าการเลือกใช้ Sticker เวลาค้นหา แนะนำว่าหาเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับ อาจจะยากหน่อย แต่เป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวเองผมก็หายากๆเหมือนกันนะครับ ลองดูครับ Sticker เพิ่มความน่ารักให้กับคลิปของเราได้ครับ ผมเชื่อนะครับว่าหากคุณผู้ชมนั้นได้ลองตัดต่อด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง และจะสนุกและจะติดใจอย่างแน่นอนครับ เพราะนั้นถ้าหากคุณผู้ชมนั้นยังคง ติดในขั้นตอนไหน ลองย้อนกลับไปดูในแต่ละขั้นตอนนะครับ ค่อยๆทำทีละขั้น และงานออกมาจะสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ